เรามาทางกัดเต่านะคะ อันนี้เป็นทางที่เราเจอพวกเขาไปวันนั้นนะคะ นี่ก็คือหนองปลานะคะ
นี่ก็ไป
ฝนก็จะตก จะไปทำบุญเมื่อไหร่ฝนตกทุกครั้งนะคะ
ทั้งเลย
<laughs> ฟ้าฟ้าฟ้าประทานพร <laughs> นี่ฝนตกฝนตกตอนตอนบนดอยนู่นอ่ะฝนตก
จ้ะ ไม่ตกทางนี้ไม่ตกตกทางนู้นอ่ะ
อืม
นี่ดูเส้นทางทางก็
เส้นทางมัน <laughs> ไม่อยากจะพูดเลย
หาที่ไปนี่ หาที่ไปแทบไม่ได้เลยนะเนี่ย
<laughs> หลุมที่จะตกหลุมรักเขานี่มีเยอะจังเลย
ถือว่านี้น่าจะมีคนตกหลุมรักกันเยอะแน่เลย
เออ หลุมมีเยอะมาก
ตึงตึง ว่าใส่หูหูมายาแต่เหมือน
ฮะ
ว่าใส่หูมายา
ซานาอ๋อภาษาหูยันเหมือนเหมือนว่าองค์ดอ
โอ้ยไปเลยไป
โอ้ เขาเอาไปหินมาสอนน้องฝนลงมา เสือก็อยู่เตียงเนี่ย
นี่คืออะไรอะ เอาไปทางนั้น จ้ะจ้ะ
ฮะ
ดอกอะไร เห็นไหม อ๋อ ใช่
ทางกันไกลอ่ะ
เขาคิดว่ามันเปิดอยู่นะคะแต่ว่าเขา
ฮะ
เขาคิดว่ามันเปิดอยู่ก็จะเขารู้ว่า
เอาลง ทำไมก็นี้ก็
ในกัน เป็นเส้นทาง ยอดมาก
โอ้
ยังไม่ได้นะเนี่ย ยังได้แล้วเนี่ย ยางหน้าฝนนี่เขาจะไม่ เพราะมันจะทำให้ยางไม่ดี ถ่ายรูปกันไหม
ถ่ายดิ
ถ่ายไหมคะ
อ่า
ไปของเพลงนี้ดอกเลย
สวยเนาะ มีคนเปิดกันเนาะ
ค่ะวันนี้เราก็มาดูเส้นทาง เส้นทางที่เราจะขึ้นไปบนดอยนะคะคือ มันจะ มันจะยากแล้วก็ลำบากขนาดไหนนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันเลยนะคะตอนนี้ก็มาประมาณ ไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ไปอีกนิดนึงแต่ตอนนี้เรามาเห็นวิวแบบสองข้างทางมันจะมีต้นยางสองข้างทางอะไรมันจะรู้สวยมากนะคะไม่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 ต้องขึ้นก็ได้
ถึงกันยัง
จะขึ้นเหรอ ขึ้นไปถ่ายข้างบนก็ได้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะก็สวยมากตรงนี้แล้วก็เราไม่ค่อย เราเราไม่ค่อยเคยเห็น ต้นยางไงเยอะๆขนาดนี้ สวย เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเอารูปสวยๆไปผักนะคะ
เรามาแล้วเราก็มาเห็นเมื่อกี้ไปถ่ายรูปตรงนู้นนะคะเราก็เลยเห็นวัดแบบสวยมากเลยนะคะเราก็เลยจะเข้าไปดูก่อนนะคะ
อืม ว่าเป็นหมู่บ้านอะไรนะ
เออเออใช่ใช่เพราะยังไม่เคยมานะคะนี่ครั้งแรก โหอยู่ไกลโอ้สวย เห็นไกลๆยิ่งสวยอยู่ใกล้ยิ่งสวยอีกนะคะ
ดูดอย
ลมเย็นสบายมาก
มันไม่ร้อนอ่ะถ้ามาช่วงแบบหน้าฝนแบบนี้มันไม่ร้อนนะ
อืม
มันเหมาะกับแกมากเลย <laughs> ก็ทำไปได้เลย อันไหนบนห้องวาน ที่ในบนห้องวานหาง ที่ในบนห้องวานหาง มาหู้อ๋ออดกำใต้หมอ อ๋อ จะหมดเลยของช่อง เดี๋ยวจะหลบดิ
คาดอง
อันมันมันมันถามอ่ะ ประมาณสกัดที่ละ
ฮะ
ปฏิปู <laughs> อันนั้นว่าได้อีกา
มันเป็นไร่ยางหมดเลยนะ โอ้ปิดประตูบ้านอะไร
เก๋เนาะ มันแทบช่อยอ่ะแทบนี้
อืม เขาปิดประตูไว้นะ
มันเป็นมันเป็นวัดอะไรก็ไม่รู้หนังสือก็ไม่ได้เขียนไว้นะ เป็นหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้เนาะเข้ามาดูกัน โอ้ บ้านนอกก็เป็นโบเลยเอาไว้ที่ของคน ที่นี่
น่าน่า
ที่ปีที่ในเป็นห้องวานหนังกว่ามุ่นเนาะ
นี้ชื่อว่าวันยามนะคะ
มันงาม
วันงามเออวันงามนะคะ อ๋อนี่ทางเข้าวัด โอ้มีคนแก่ๆด้วยนะ โอ้บ้านก็ยังเป็นบ้านหลังคาเดิมอยู่นะ
ใช่ ไม่เคยเข้า นี่ดูนะ
อ้าว เปิ้ลวัดแล้วนะ
เปิ้ลวัดเดี๋ยวนะวัดอยู่ตรงนี้
นั่นวัดอยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่ต้องเข้าตรงนี้
มันจะหวานเขาเหรอ โอ้บ้านก็ยังเก่าแก่จริงนะเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาอันคุณลุงคุณป้าคนนู้นดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าวัดเอาเนาะ
เออ ก็กล่องก็ต้องเริ่มเจออะ
ลองฟังกัน ช่วงนี้ ยังไม่มีคนอยู่เยอะ วัดงาม
มันย่าม มันย่าม
ที่อย่างนี้ก็
เนี่ยมันจะ เกิดอะไรกัน
เขา
อืม
เขาเขาอยู่ดังวัด ไป นี่นะคะเดี๋ยวเราเห็นคุณลุงคุณป้าเขาทำสารอะไรก็ไม่รู้นะ มาถึงบ้านเขาเราจะเข้าไป
อันนี้เป็นห้องวานยังก็
ทักทายก่อน
อันนี้เป็นห้องวานทางก่อมหัวเนาะ มันงาม
มัน มันงาม อ๋อหมู่บ้านนี้ชื่อวันงามนะคะ
อืม
ขึ้นขึ้นเฮือนอะไรอยู่คะ ขึ้นขึ้นกับแอลอะไรอยู่คะ อ๋อ
<laughs> โอเค
ถ่ายอันหนึ่งนะอีลุงอีปา เฮ็ดหยังอีลุงอีปาเขาเฮ็ดหยังใน
ที่ตกลงค่ะ
ตกลง
ตองตองลงเฮ็ดจือค่ะ
ลูกให้ดูให้ขึงดูพัดเข้าเลย
อ๋อ ที่นี่เขาทำโล่งอันที่แบบเราผัดผัดข้าวนะ
ผัดข้าว อืม
นี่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 เป็นจะประมาณนี้
อันนี้ครึ่งเขา
เออนี่เป็นขึงนี่ขอดูนิดนึงนะคะ
เนื้อหวานไหนมีหลังเฮิรนไหนเฮิรนกันไหน
ไอ้มีอินกันมีสิบสี่สิบห้าบ่
ขึงเข้า
โอ้มีสิบกว่าหลังคาเอง ไม่เยอะนะ นี่ขึงข้าวนะคะอันนี้ขึงข้าวขึงทรายขึงอะไรได้ทุกอย่างเนาะ
เขาของเช่า
อ๋อ ดีดี ดีอยู่แล้วขายอันกระหือก็หมูเนาะ
อยู่สองโกก็ยา
ท้องเห็น
ช่องหิว
สองเฮงเนี่ย
อืม
อ่า
อยู่กันสองโกก็ยา
มีมีกันสองก้อแค่ตีไหน
มีสี่มีสี่ก้อค่ะ
นี่นี่สี่ก็
อ๋อ
ลูกหลานกว่า
ดูร้านมือให้มือกัน
กัน
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้มีสองเท่าอยู่กับเพื่อนแกกะ
อืม อยู่นี่
ไปเห็น
อ๋อมีมีแต่คนคุณลุงคุณลุงเออคนคนตาคนยายอยู่ ลูกหลานก็ไปทำงานกรุงเทพหมดแล้ว
อืม
<laughs> เนาะ
ไปกันเลย
ใช่
เออฟังฟังภาษาไทยได้อยู่เนาะนี่ <laughs> คุณลุงนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเลยหน้าตาแบบ โห
เขาชอบอยู่ไหน
โอ้เขาอยู่ตรงสี่ฮู้จักอยู่ค่ะ
ตรงซี ตรงสีอ่ะ
ตรงที่
อ๋ออยู่ตั้งยังโลตั้งปุ้นกะ
อ่า
อ๋อเขายังรู้หุ่น
อ๋ออู้เขายังรู้จักที่ไหนเป็นจื่อวันงามอู้เขารู้จักเลย
มันงาม
อืม
อ่าได้หันวัดหันหันวัดทางเนียงมีได้อู้เขาเขามาตุ้ยเนี่ยนะ ฮะ
วัดก็ เป็น เมษายผลมาเฮ็ดเก้ามัน
อ๋อ
วัดเมษาย
ทางนี้ก็เป็นคนไทยนะที่มาทำวัดให้
ไทย
อืม
เออ คนไทยก็แสวงหาบุญบุญนะ
อืม
มาได้ทุกที่นะคะ อันนี้เราเป็นคนเชียงตุงจริงๆเรายังไม่รู้จักว่าที่นี่มีบ้านงามด้วยนะคะ
งาม
บ้านงามนะคะภาษาไทยอะ
มันงามมันมาข้ามโคนเนี่ยมันกวม
วันกวมอ่าใจอ๋อ มาทางวันกวมนะคะ
กับเรา
เออทางนี้ทางนี้ อู้เขามาไกลรู้เขาจังซื้อปอกอะแน่พวกนั้นอู้เขาใครซื้อปอกอะแน่
กินเมื่อวันแอนน่ะ
ที่เมื่อวันแอนปูนแทงนะ
เมื่อวันเย็นไหม
อ๋อ
อ๋อ
กว่ากว่าต้องกลางบ้านลูกปอง
ขึ้นกันนั้นก็ได้
กว่าตั้งนี้ถึง
กว่ากลางบ้านหนึ่งจับตั้งหนึ่งตั้งหลงนิดนึงตั้ง
ตังที่อยากมันก็ไม่รู้ มือ
กะตั้งลงกันเนาะ
เออมือตั้งนี้
อู้เขามุดตักเนาะ
ตังอยากจะมือนั้นน่ะเนาะ
เออ
ตอนนั้นที่ให้ตัง
ใจเออตั้งปุ้นได้เป็นตั้งดงกับที่ที่ตั้งปุ้นแล้วหมูจัก ที่ไหนมีสิบกว่าหลังคาเฮือนกันเนาะ
มีอินกันนะมันมีหลายมีสิ
อีนายเขาก็ส่งเปิ้นนั่นแน่ เปิ้นมาเอาตีเฮือนนะ
เออมาขายตีเวียงค่ะ
เมื่อใครที่เวียง
อ๋อ
เออ
อืม
เปิ้นมาเปิ้นมาเอาอ่ะ
เออมือช้างเวียงมือขายเวียง
อ๋ออีลุงอีลุงเอามือส่งอ่ะ
ลูกลูกหลานเอามือ
อ๋อลูกหลานเอามือ
เออ
อ๋ออีนายลุงเขาอายุกระเหือแน่
โอ้นี่ก็ได้จากเจ็ดแปดสิบนี่เข้า
อ๋อ
แต่ตาก็หายเออ
แปดสิบ แปดสิบกว่าอีลุงเนาะ
อืม ก็เท่าได้เจ็ดสิบไปจ้ะ
อ๋ออีนายเป็นปีปอเทาอ่ะอ๋อ ปะเท่าเจ็ดสิบปลาย อ๋อแม่แม่แม่เท่านี่แปดสิบกว่าแล้วนะ
แปดสิบปลายจ้ะอันดูก็ตายได้หกสิบแล้วลูกชายนี่
อ๋อ
อืม
อ๋อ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  เก็บก่อน มีถั่วดินด้วยเออเห็นเห็นคนตาคุณยายเขานั่งอยู่บนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบนคันไดเหรอเออ เราจะเข้าไปในหมู่บ้าน
ที่ไม่เอียนกันเนาะ
อ่าที่ไม่แอน
อ๋อที่เมื่อแอนมา
ที่ไม่แอนนะอยู่ดีต่อเลยให้หันบ้านทางนี้ไปจะเข้ามา
อืม
กาเนื้อกาปุ่นกันเนาะเอียนกะ
ตีในเขาว่าเฮ็ดจะไหนเสียงเมื่อได้เหมือนเฮิรนอีลุงอีปาเฮ็ดแกกะ
ในก็ ในก็เฮ็ดอ่ะ
เฮ็ดเสียงเมื่อเหรออ๋อหมู่บ้านนี้ทำโล่งทำทำเขิงนี้ทุกหมู่บ้านอ๋อทุกบ้านเลยนะ
เออ ทำทำถึงอ่ะ
อ๋อเก่งเก่ง
จ้า
ไปไป
มาจากเออ
เมื่อนน่ะ
เมื่อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เออไก่ยัน
เมื่อไรไร
กะแอนอาค่ะ ไปกัน
ไว้ไว้มันจางกินทาง
เอ้ยถ่ายถ่ายรูป ย้อนถ่ายย้อนถ่ายรูปอะไรอยู่คะ
ได้ก็
อ่ะถ่ายรูปกันนึง เฉยๆ อยู่เฮือนแกเนาะ
ค่ะ
มีเฮ็ดไทยเฮ็ดนาสังอ่ะเนาะ
ไม่ใช่หน้า
แหม ทางนี้ทางนี้หนึ่งสอง
ลูกหลานไหนหันเดินไหนพวกเขาต้วยไหน
ใจเอาอะ ลูกหลานหันเนอแน่ลูกเออบ่ถ่ายบ่ลงเมื่อไรลูกหลานตีหันอ่ะอ๋ออันนี้เป็นอีปาอันนี้เป็นอีนายว่านี่นะ <laughs> อะค่ะเมื่อก่อนนะ
เออแต่มือค่ะ
เอาค่ะ ไปได้จ้า เราไปดูวัดก่อนนะคะ
มาถึงพวกไว้คนใจมาก
มา
มา
อืม
เขามาสองก้อไง
ใจมาสักก่อนอ่ะ ไม่ใช่มา
อยากให้มาอยู่
ก็ไม่หรอ
จ้าก็แค่แบบ
ไอติ้งท้ายของเรา
จ้า
อืมมันมีปัญหาทางติ
คือบ้านคุณตาคุณยายเขาก็ ที่ในไฟไฟฟ้ามาถึงเตอนอ
มากอ่ะ
มาถึงเตอนอ
เออมาถึง
อ๋อไฟฟ้ายังไม่เข้ามาไม่ไม่ยังไม่เข้ามาในหมู่บ้านนะฮะ
ตั้งเวียงมา ตั้งเวียงมา
มา
มาว่ะ
อ่ะ
จ้า มีคนตาคุณยายอยู่ข้างหลังด้วย แหนแม่หนึ่ง สวย สวยอ่ะ มาเต้ยตีบ้านก่อนนะคะเอาสังเกตไว้ในใดอยู่คะ
เออได้ค่ะ
อ๋ออ๋อ ไปค่ะเอาเอาเสื้อเอาเสื้อพี่ไหมหอมพองเข้าวัดอะ
ชุดต้องลองกันนะ
ไป เอาเสื้อพี่ไป เข้าวัดต้องสมลมหน่อย <laughs> ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านไตนะคะ ไตขืนหมู่บ้านไตขืน
ไหมอ่ะ
อืม แล้วก็มีแค่สิบกว่าหลังคาเรือนเอง อะไรๆก็จะเหมือนรูรูแบบรกๆหน่อยนะคะทางทางวัดก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวัดนี้
อันพี่นุ่นหนาเขามาถ่ายอยู่จะไหนมา
ที่นี่หรอ
มาได้ฝันแน่
เหรอ
อ่ะ
ที่นี่ที่นี่นี่
เจออ่ะบัดตีเบอร์
ใจเหรอ
เออ
โอ้
แน่พี่นุ่นหนาเขาตู่พี่ไหนนะแน่อันไหนเท่าไหร่นะ
อ๋อ
เออแล้วเออเจออ่ะ
ใจเหรอ
เออ
นี่แหละที่แบบมองแบบไกลๆแบบเห็นออกมาแบบออร่าสวยมากเลยนะคะ
แน่ตู่พี่ที่ไหนที่เขาจะฮับนี่นะ
อ๋อ
แน่เขาตู่พี่ไหนนะ อืมจ้ะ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 
สวยเนาะ
อืมใครคุ้งเรา
จ้า เอาเอาเอาอันอันนี้มา
เขาช้ำมาหลอกของบอกไงจุ
ครับผมแต่มันไม่สวยไงสีมันไม่สวยไง อยากถ่ายให้อยู่สีมันไม่สวย
เขินหรอ
หนึ่งสอง สวย อ่า
เฮ้ยอย่าทำเลย
อืมแต่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในในวัดนิดนึงนะคะวัดนี้ก็เป็นคนคนไทยนะคะที่แสวงบุญแสวงหามาถึงตรงนี้ได้นะคะ ถือว่าไกลมากนะคะสำหรับคนเชียงตุงเราเนาะเพราะว่าเรามาที่ทางแบบยากเย็นขนาดไหนนะคะเราก็จะเข้าไปดูค่ะข้างในวัดหน่อยนะคะโอ้ยมืดนิดหน่อย หอมพองข้างในวัดแบบ คลาสสิกมาก โอ้โห เข้ามาในวัดแล้วนะคะ ข้างหลังหลังคาเรือนยังเป็นแบบกระเบื้องดินขอแบบสวยงามมากเลยนะคะแล้วก็ทรงก็จะเป็นทรงแบบล้านนานะคะทรงวัดนี้นะคะจะเป็นทรงแบบล้านนานะคะ ก็เราก็จะมองเราก็จะอยู่ไกลๆเราก็จะมองออกเข้ามาแล้วก็รู้เลยว่าที่นี่จะเป็น เอ่อวัดว่านเป็นหมู่บ้านไตหรือหมู่บ้านไตขืนนะคะเพราะว่าเราเห็นทรงวัดแล้วนะคะเราจะเราจะ รู้เลยเนาะเราจะรู้เลยว่าที่นี่มันจะเป็นหมู่บ้านเป็นของไตขืนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็เข้ามาข้างในก็เดี๋ยวขอขอกลับไหว้พระพุทธเจ้าก่อนนะคะ ยังสวยงามอยู่นะคะยังเป็นแบบ โบราณแบบโบราณโบราณอยู่เนาะ
โบราณ
เออนี่ข้างข้างหลังคาเรือนก็ยังแบบไม่มี ฝ้าเนาะไม่มีฝ้าไม่มีอะไรเลยไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงนะคะก็น่าจะเป็นไฟปั่นเอาเองนะคะตรงนี้ ดูหมู่บ้านว่านงามนะคะ วัดก็กว้างเหมือนกันนะคะ กว้างกว้างอยู่สำหรับคนที่มีมีบ้านเรือนแค่สิบกว่าหลังคาเรือนนะกว้างอยู่กว้างมาก ค่ะจะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเราก็กลับไหว้แล้วก็ออกมาแล้วนะคะคือทรงวัดที่สวยมากจริงๆนะคะ แบบทรงไตขืนล้านนาสมัยโบราณนะคะอันนี้แบบยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะทั้ง เอ่อรูปประตูแล้วก็หน้าต่าง
รูปฝาคือเลย
อืมต่างๆก็ยังเป็นแบบลวดลายแบบของสมัยโบราณอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ น่าจะคนไทยน่าจะมา มาทำตั้งแต่สมัยไหนแล้วล่ะตั้งแต่แบบโบราณนู้นแล้วแหละเออ ถึงออกทรงมาได้ขนาดนี้นะคะแล้วก็วัดตรงนี้ก็จะมีแค่
สิบกว่าหลังคาเรือนเอง
สิบกว่าหลังคาเลยหมู่บ้านนี้สิบกว่าหลังคาเลยแล้วก็พระก็จะมีแบบพระรูปเดียวกับเณรสองรูปนะคะ ทั้งหมดก็มีสามองค์นะคะอยู่ในวัดนี้เองนะคะ ไป นี่ตรงนี้ก็ยังมีน้ำบ่อ น้ำบ่อนี้เขาใช้ได้หรือไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อน น้ำบ่อนี้เขาใช้ไหม น่าจะไม่ใช้แล้วมั้ง แต่ว่ายังใช้อยู่ตอนนี้ก็มี เอาบัวอะไรมาลามล่ามไว้ตรงนี้หมดอ่ะ โอ้ไม่ใช้แล้ว เป็นขี้เยื่อขี้หยักหมดแล้ว น่าจะเป็นน้ำบ่อกลางใจหมู่บ้านเขานะคะ <laughs> บัวทำอะไร กับคนสวย ไปละ ก็อยากจะเข้ามาดูบ้านเขาเฉยๆนะ ไปต่อกันนะคะ
ถึงหลัง
ไป ต้องรีบไปแล้วนะคะ
ค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็ได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เห็นหมู่บ้านสวยมากเลย วัดก็สวย
จ้ะ
เราก็เลยเข้ามาดูนะคะ โอ้โห สวยมากจริงๆนะคะ
จริงๆค่ะ
<laughs> แวะมาเที่ยวได้ เพราะว่าหลังคาเรือนก็ยังเป็น
สิบกว่าหลังคาเรือน
เออ ใช่ สิบกว่าหลังคาเรือน แต่ว่า
แล้วก็เป็นหลังคาดินขอใช่ไหม
เมื่อก่อนอ่ายังเป็นทรงนั้นอยู่นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ ช่องของน้องนี่
ฝาก เอ่อ ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องชื่อน้องหอมพอง แล้วก็หอมพองภาษาอังกฤษ แล้วก็เชียงตุงนะคะ
ค่ะ
<laughs>
จะยากนิดหน่อยเนาะ <laughs>
ค่ะสวัสดีค่ะ